เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งครับ เก่งคัก ว่าเจ้าของเตรียมซ้ำอยู่ว่าอยากของคนอื่นกินนะเว้ย ไม่ข่าวบ่เลยเหรอ อู้ อู้เกิน กินยังนอนนี่นี่ เนี่ยกินยังนอนนี่ เอื้อ เพื่อนล่ะอยู่นำกันดีคัก อื้อ <coughs> วี ยากแต่ว่า เพื่อนล่ะ พี่กับน้องครับคือผัวกับเมียบ่นี่ มีตัวผู้มีตัวแม่ น้าฟ้าใสกับโดโด้ <laughs> นะครับแม่เพิ่น โน่นก็มีอีกสองตัวครับ อื้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ นี่ เรียบร้อย การแย่งชิงสำเร็จ อีว่าไงอยู่นี่ไม่ต้องว่าผัวครับ อันนี้ลูก เอฟ เค ห้าสองศูนย์ อ่ามาแล้ว เนี่ย โอ้ แม่นี่บ่ค่อยปานใดครับแม่นี่มันจ่อย มันก็บ่ถือว่าจ่อยปานใดแต่มันก็จ่อย ครับ นี่ลูกมันเออ พู้นล่ะ อันนี้ลูกชายซูเปอร์เอ็กซ์ครับ ลุกดูเอกตาลุกดู ครับประมาณอายุประมาณเดือนกว่าแหละครับ เดือนนิดๆอ่า นี่แม่เขาครับ <coughs> บ่เข้าใจครับแม่สีอย่างแดงครับ ลูกออกมาบ่แดงปานใดเลยครับ แต่ก็แดงอยู่แต่มันบ่แดงครับบ่แดงคือแม่ อืม ตัวนี้ก็หัวโล้นครับ อู้อู้ เออ ตัวนี้ก็ประมาณสามเดือนแล้วครับ บักนี้ โอ้ ผมว่า คืนคืนเอาคืนเขาเอาแล้ว โอ้ พอแล้วพอแล้วเพราะเจ้าของมือเจ้าของก็ยังมีอยู่นะ ยิ้ม แบบผูกอูนอน คอกนี่ก็เป็น คอกรถเก่าครับก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นคอกงัว มันได้สูงๆเนี่ย อู้ บ่นอนอย่างเดียวอ้ายนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว อืม ตัวนี้เอ่อ ออกบราซิลหลายแหน่ครับ พองามหูงามตาครับบัดเนี้ย <laughs> อื้อ แซ่บบ่เดี๋ยว ฮะ แซ่บบ่ ยังอีกนี่ อื้ออันนี้ครับเบิ่งครับเฮ็ดเขาก็พาหมอก็เฮ็ดบ่อยู่แล้วเบิ่งครับ อู้ยเป็นติ่งอยู่ ผู้ร้ายเอื้อ สิดีเด้อเถาะสิดีเด้อเถาะ เดี๋ยวพาเบิ่งทางข้างแม่นี่ครับ ขี้งัวก็หลายหลาย นี่เบิ่ง มันตัวนี้มันสิ เรียกว่าเบิ่งช่วงท้ายมันแหลมๆหน่อยๆจั่งใดบุ แต่ช่วงหน้านี่มันงะพอไคครับแต่ลูกมันนี่อู้ ได้อยู่ครับลูกมันตัวผู้ ฮ้วย ฮ้วย เป็นหยัง มันเป็นหยังเด้อฮึฮ้วย เอาเอา กูเฮ็ดหยังให้มึงเนี่ย เอ้ย อ๋อลุกแล้วลุกแล้วอ้ายแล้วลุกแล้ว ลูกชายสิบเอ็ด อืมลื่นๆลื่นๆครับ มีแต่งัวลูกผสมนะครับอยู่นี่ เอ้า แม่นมันอยากให้คนบายคนหรือมันสิมาซนคนเดี๋ยวนี้ ฮะ อีอันนี้ โอ้ยงึดหลาย อุ๊ยเออๆๆมดแดงกัด หูเป็นหยังนี่ หูเป็นหยังนี่ หูบาด อารมณ์บ่ดีเลยนี่เบิ่งทรง <laughs> เอ้าสุเที่ยงคือมาเป็นจั่งซี้วะ น้ำเบิดติ โอ้น้ำบ่เบิดเดะล่ะเบิ่งรอยมันม้างคอกแหนะครับ เอ้ย วุ่นวาย เออ เอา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  เอา ตำแล้วกันวุ่นวายเลยครับงัวขอ นี่ครับ มันย้อนแสงว่ะ เลย ไอ้ตาหมอกกอกอยู่ มันช่วงหลังครับ คอแฟดฟันนี่เก็บครับ จีนเนี่ย เนี่ยแสงโอ้ พาเบิ่งบรรยากาศป่าหญ้าหลังบ้านครับ โอ้ งามงามบ่ค่อยงามใดนี่บ่ค่อยได้รดน้ำครับทางนี้ ป่าหลักอยู่พู้นครับอยู่ไร่ทางพู้นเลย อันนี้ปลูกไว้พอได้ตัดให้มันกินแหน่ล่ะครับ อันนี้ก็รถคีบ <laughs> จอดเป็นรถห้างเอาโลด นี่ครับ ก็มีรอยมาตัดบ้างแหละครับ ปะปาย นี่ ย่างไปอีกก็สิเป็นหญ้าหวานครับอยู่ฝั่งนั้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งหญ้าหวาน <coughs> นี่ครับก็รอยตัดไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็งามอยู่ครับ นี่ก็มีต้นบักม่วง คอกเฟืองพู้นครับ นี่ครับ <sighs> อากาศยามมื้อเช้าดีดีครับสุดยอดออกไปจากป่าหญ้าคนคาย <laughs> โอ้ ก็รกรกแหน่ล่ะครับ <laughs> คอกก็แต่กี้ก็เป็นคอกรถเก่าครับก็เลย เลี้ยงวัวทันได้พอปีอยู่ครับก็เลย เอาคอกรถนี่ล่ะเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นคอกวัว แต่มันก็ดีครับมันโล่งดีครับมันสูงแล้วมันก็โล่งดีแต่ยามฝนมานี่ โอ้เปียกเบิด แต่ยามนี้มันลมมันโกกดีครับมันบ่อึดอัดมันสูง อ่า นะครับรับชมครับ พู้น เหี่ยวแล้วเอ้ย มันย้อนแสงนะครับฝั่งนี้ <laughs> เออกินนมครับกินนม ตัวนี้ก็ ลูกหนีเที่ยวครับ เดี๋ยวพาไป นี่ <laughs> นี่นี่นี่ นี่แม่นี่ ลูกสาวเองเหรอ นี่ตัวตัวนี้เป็นลูกของแม่นั่นเด้ครับมันหนีเที่ยวมาหาผู้บ่าวนี่ <laughs> อือตัวตัวนี้เป็นลูกซีวายครับ ตัวนี้เป็นลูกโคมตัวเป็นลูกของแดงหน้าโพเฮ้ยมันพอไข่ครับงามอยู่เดะแดงดีอย่างเงี้ยครับตัวนี้สองเดือน ตัวนี้ประมาณเดือนกว่าๆครับออกวันที่ยี่สิบสามอันกุมภาเออมันก็เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนแล้วตอนนี้เห็นนะฟ้าใสงามครับงามตัวนี้ก็ชื่อใบเฟิร์นเพิ่นได้ชื่อเพิ่นนางแบบดาราตัวนี้ชื่อชบาครับนี่แม่นั่นชื่อสลาตันครับแม่อันนั้นชื่อวาเลนไทน์พุ่นเด้ลูกลูกมันตัวผู้ตัวนั้นนี่ชื่อว่าแฮปปี้เนี่ยเรียกชื่อเลยนี่โดโดนี่บักโดโดครับนี่เอียนเอียงก่อฟ้าใสน้องฟ้าใสนี่มึนๆเลยครับตัวแม่แม่งมึนครับนี่ครับมันมักให้คนบายครับตัวนี้อีบักรอโอ้ยรอรอรออยู่บ่ได้ <laughs> งึดหลายอยู่นำกันดีครับอีโอเคครับพอเดี๋ยวรับชมครับขอบคุณที่รับชมครับ <laughs> อย่าลืมกด Subscribe ครับเออคอมเมนต์กันเลยครับนี่เวลาจอดครับจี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 เดี๋ยวจบลากันไปครับสองตัวนี้เลยครับคุณละไปครับขอบคุณที่รับชมคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับลาไปกับสองตัวนี้แหละไปเลยครับ